สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ด ป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 23 กันยายน 2563 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรวิทยาจัดโดยโปรโมเตอร์วิทยาเพชร 40,000 ณ เวทีมวยราชดำเนินมวยเริ่มแข่งขันก็ 19.30 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook Live และก็ช่อง YouTube ของเวทีมวยราชดำเนินนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้อง 5G Bet 11 แอดไลน์มาที่ 5G Bet 11 ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่ 1 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านไข่มุกขาววจักรวุฒิหรือชื่อเก่าคือเจ้าไข่มุกขาวเพชร 40,000 นะครับวันนี้เจอทางด้านน้องเต้ยเข้มมวยไทยยิมชกกันที่พิกัด 113 ปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านไข่มุกขาววจักรวุฒิหรือไข่มุกขาวเพชร 40,000 นะครับเป็นมวยเข่าในอาชีพเกาะติดคิดตังแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงนะครับคู่ที่ 1 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านไข่มุกขาววจักรวุฒินะครับให้ไป 5 ดาวจัดไปให้เสียนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน ขวัญเข้มมวยไทยยิมหรือขวัญชอโชคบัญชาเก่านะครับวันนี้เจอทางด้านม้าเหล็กแดงเขาทรายนะครับหรือชื่อเก่าคือเจ้านพเดชช5พยัคฆ์หรือนพเดช ก้องสิทธิ์ก้องสยามนะครับชกกันที่พิกัด120 ปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน ม้าเหล็กแดงเขาทรายนะครับเป็นมวยเข่าในอาชีพครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับมาซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช5พยัคฆ์นะครับเข่าเจอเข่าวันนี้แต่ถ้าว่าเข่าม้าเหล็กวันนี้จะมาขอแจ้งเกิดครับเพราะว่า3ฟอร์มหลังนี่สะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับก็แพ้คะแนนจงสนั่นลูกบุญมีที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วก็ไปแพ้น็อกไม้สอภูลสวัสดิ์ครับแล้วก็ล่าสุดนี่แพ้คะแนนวิษณุพรยุ้ยการช่าง ที่ราชดำเนินนะครับเมื่อเดือนสิงหาคมก็วันนี้ต่อยอีกร่างกายน่าจะเริ่มเข้าที่เข้าทางเข่าในดีเข่าในอาชีพวันนี้มาแจ้งเกิดแน่นอนครับคู่ที่ 2 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านม้าเหล็กแดงเขาทรายนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 3 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบนะครับ เป็นมวยมาแทนสมิงแดงวอจักรวุฒินะครับวันนี้เจอทางด้านสิงห์วิเศษ ภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะครับชกกันที่พิกัด111 ปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทยครับหรือเจ้าวันวิเศษเวเศษมีณโยธินเก่านะครับหรือเนตรอโยธยาไฟยิมนะครับเป็นมวยครบเครื่องดักศาสตร์แข้งขวางหน้าดันแทงหลักเหลี่ยมดี ก็ถือว่าเป็นมวยที่อาวุธครบเครื่องครับก็ฟอร์มหลังนี่ก็ไปแพ้คะแนนอัคเดชนอนุวัฒน์ยิมที่ราชดำเนินเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไปชนะคะแนนเสียงอีสานหัวหินมวยไทยครับ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนี้ก็ไปชนะน็อก3ก่อนุ้ย4มุมเมืองในยกที่3เมื่อเดือนสิงหาคม ที่ผ่านมาครับณเวทีมวยราชดำเนินวันนี้ผมก็ยังมองว่าน่าเล่นครับน่าเอาอยู่ครับวันนี้คู่ที่3ในรายการออกไปที่สิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทย ครับแล้วก็มาต่อคู่ที่4ในรายการเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพายพยัคฆ์สอตุมานินนะครับหรือพายพยัคฆ์เกียรติวุฒิศักดิ์นะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรวานรสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับต่อน้ำหนักให้1ปอนด์113 กับ 114 มวยคู่นี้ผมมองว่าต่อ1ปอนด์นี่ไร้ปัญหาไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าพายพยัคฆ์สอตุมานินนี่เป็นนักชกจาก นครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็เป็นมวยเข่าในอาชีพเข่าในดีแล้วก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายสอตุมานินแล้วก็ขึ้นมาเก็บตัวอยู่ที่ค่ายเอนนี่มวยไทยของสารวัตรแกะควรกดนะครับ ผมมองว่าวันนี้เข่าในอาชีพอย่างพายพยัคฆ์เนี่ยเปิดเกมขวางหน้าดันแทงล็อกตีเหนียวแน่นเสียบได้ตลอดทุกท่วงท่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าครับผมมองว่าวันนี้ต่อ1ปอนด์ไม่ใช่ปัญหานะครับฟอร์มหลังนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับก็ไปชนะคะแนนยอดขุนศึกสิทธิ์ครูเยี่ยม ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2562 ที่ผ่านมานะครับก็ไปแพ้คะแนน ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับ ที่ราชดำเนินเมื่อเดือนมกราคมแล้วก็ล่าสุดนี้ไปชนะคะแนนเสือกิจสมหวังไก่ย่างเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินวันนี้ผมมองว่าน่าจะเอาชัยชนะเหนือเพชรวานรสิทธิ์ไทยแลนด์ไปได้นะครับคู่ที่4ในรายการผมออกไปที่ทางด้านพายพยัคฆ์สอตุมานิน5ดาวจัดไปให้เสียนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่5ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสิงห์เพชรเดชเพชรสิงห์ใต้นะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับหรือเพชรมาลัยสส สุทธิชัยนะครับชกกันที่พิกัด106 ปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมมองว่าทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นี่ เหลือเวทีครับไปนานพอสมควร หายใจไม่ต่อเนื่องมวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านสิงห์เพชรเดชเพชรเดชสิงห์ใต้นะครับ หรือสิงห์เพชรสิงห์มาวินหรือสิงห์เพชรปอพิคเนตเก่านะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือดีครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีเชิงชกสูงครับดักแทงแล้วก็ฝีมือนี่จัดจ้านกว่าความเป็นมวยดีกว่าครับนอกหน้าในมีเหลี่ยมตัวดีผมมองว่าวันนี้นะทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นี่ลำบากแน่นอนนะครับฟอร์มหลังของทางด้านสิงห์เพชรเดชเพชรสิงห์ใต้นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับก็ไปชนะคะแนนเดชณรงค์สิทธิ์เจพาเมื่อเดือนมกราคมนะครับที่ราชดำเนินก็ไปแพ้คะแนนสีเพชรสิทธิ์หนุ่มน้อยที่ราชดำเนินครับเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2562 13นี่ครับแต่ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนนินศึกสิทธิ์จาหมี เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาที่เวทีมวยราชดำเนินวันนี้ผมมองว่าสิงห์เพชรเดชเพชรสิงห์ใต้น่าจะกำชัยชนะกลับบ้านอีกครับคู่ที่ 5 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านสิงห์เพชรเดชเพชรสิงห์ใต้นะครับแล้วก็มาต่อกันคู่ที่ 6 ในรายการนะครับ คู่ที่ 6 ในรายการนี้เป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นมินิฟลายเวท 105 ปอนด์เวทีมวยราชดำเนินนะครับระหว่างทางด้านซุปเปอร์ไบค์ปอพิคเนต ดีกรีแชมป์มวยสยามภาคใต้นะครับจากจังหวัดกระบี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายปอพิคเนตนะครับเป็นมวยฝีมือดีวันนี้เจอทางด้านมวยฝีมือเช่นกันครับอย่างฤทธิเดชสิทธิ์คูเดชนะครับการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยของเกียรติทรงฤทธิ์นะครับของเสี่ยเบนเกียรติทรงฤทธิ์แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ชัยเดช นาขนานลำนะครับ ก็มาทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นี่ <coughs> มาเป็นปีนะครับร่างกายดีฝีมือดีกำลังสดกำลังห้าวครับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านฤทธิเดชสิทธิ์คูเดชนะครับดีกรีก็แชมป์มวยสยามภาคอีสานนะครับก็ฟอร์มหลังนี่ก็ไปชนะคะแนนเกาะเต่ากอเกมท่าไข่นะครับที่101ชนะคะแนนหยกเงินเดชเพชรสีทองที่ราชดำเนินชนะคะแนนสมหวังเอกเมืองนนท์ครับที่ลุมพินีครับเมื่อกุมภาพันธ์ครับคว้าเดิมพัน1 ล้านบาทแล้วก็ล่าสุดนี้ชนะคะแนนอนันตชัยเล็กปอพิคเนตที่เวทีมวยธนากรสเตเดียมนะครับถือว่าฟอร์มสดมากครับมวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านฤทธิเดชสิทธิ์คูเดชนะครับจัดไปให้เสียครับคู่ที่ 6 ในรายการส่วนคู่ที่ 7 นะครับเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านโมฮอคทีเด็ด 99 หรือโมฮอคเพชร 40,000 หรือโมฮอคเพชรวิทยาหรือโมฮอคโรงเรียนกีฬานครศรีนะครับวันนี้สูงใหญ่ยาววันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านพยัคฆ์คีรีช5พยัคฆ์หรือชื่อเก่าคือเจ้ากระต่ายป่า สิทธิ์บัลลังก์ทอง สิงห์บัลลังก์ทองนะครับ117 กับ 119 ต่อ 2 ปอนด์ผมมองว่าต่อ 2 ปอนด์นี่ไม่ได้ต่อตัว ไม่ได้ต่อความใหญ่โต ผมมองว่าวันนี้พยัคฆ์คีรีลำบากครับ ยืดเยื้อนี่ลำบากแน่นอน อัน3อัน4นี่โดนจับในขวาคอตีเข่าเด้งตี แล้วก็ไล่แขนเก่ง ขวางหน้าดันแทง วันนี้พยัคฆ์คีรีนี่ลำบากแน่นอนครับ2 ปอนด์นี้ไม่ได้ช่วยปัญหาไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาได้นะครับ มวยคู่นี้ครับคู่ที่ 7 ในรายการผมออกที่ทางด้านโมฮอค ทีเด็ด 99 เลยครับ ให้ไป 5 ดาวครับ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ฝีมือก็ดีครับชนะคะแนนล่าสุดนะครับ ชนะคะแนนเจ้าดีทีวอจักรวุฒินะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดา ก่อนหน้านั้นก็ไปชนะคะแนนเพชรเมืองนนท์จิตเมืองนนท์ที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ชนะคะแนนเพชรปราบชูทางด่วนเมื่อเดือนธันวาคมนะครับ นี่ครับฟอร์มหลังนี่ก็ชนะมาตลอด ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ คู่ที่ 7 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านโมฮอคทีเด็ด 99 5 ดาวจัดไปให้เสียครับ ขอให้ท่านรวยๆเฮงๆครับคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนา แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ Subscribe ให้กับป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟด้วยนะครับ สวัสดีครับ